เฮ้ยโยสวัสดีครับผมผู้ชมครับ ตอนนี้ทาง bladeball ได้ทำการอัปเดตอีกแล้วนะครับทุกคนนะ อัปเดตรอบนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับโค้ดกันขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครกระทืบไลค์แล้วรับโค้ดไปเลยนะครับทุกคนตามหน้าจอนะครับ3 2 1 ขึ้นมาครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดใหม่ที่แอดมินเขาเพิ่งให้มานะครับทุกคนผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมมาดูว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับทุกคนนะอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนนั่นก็คือสกิลใหม่นะครับทุกคนนี่ครับ เป็นสกิล Flash Counter นะครับทุกคนราคา 12,500 นะครับทุกคน ตอนนี้เหรียญผมมีแค่ 8,000 นะทุกคนยังซื้อสกิลไม่ได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแยกให้ต่างหากนะครับทุกคนว่าสกิลตัวนี้ใช้งานประมาณไหนนะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนเซิร์ฟเวอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับทุกคน นี่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้สกิลใหม่แล้วทุกคนควอนตัมนะครับทุกคนนะหรือว่าสกิลกลางอาณาเขตนั่นเอง อยากได้เหลือเกิน
Okay.
ต้องรอ login ให้ครบก่อนนะครับทุกคน sprint ฤดูหนาวก็เหลืออีกแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับทุกคนใครยังไม่ทำก็รีบไปทำกันนะครับทุกคนนะทำ Battle Pass ให้เสร็จนะครับทุกคนผมก็ไม่ได้ปลดล็อกหรอกซีซั่นเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ เพราะว่า skin ดาบเยอะเหลือเกินช่วงนี้นะครับทุกคนตัว sprint ฤดูหนาวเนี่ยผมว่ายังไงแอดมินก็ต้องเพิ่มวันและเวลาให้แน่นอนนะเพราะว่าบางคนก็อาจยังทำไม่เสร็จนะทุกคนส่วนของดาบ limited ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็จะเป็นไอตัวดาบเดียวแล้วก็ดาบคู่เหมือนเดิมนะครับอีก4วันดาบเล่มนี้ก็จะหายไปแล้วนะทุกคนนะเล่มใหม่ก็จะมาแทนนะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของอีเวนต์เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ครับทุกคนของ limited นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันผู้ชมครับอีเวนต์ของดาบ limited ก็เหลือแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับทุกคนใครที่ยังหาตั๋วไม่ได้ไม่สามารถหาตั๋วได้เลยอย่างเงี้ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะครับทุกคนผมทำคลิปสอนไว้อยู่วิธีการปั๊มตั๋วนะครับทุกคนนะผมบอกเลยว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ very good มากๆนะครับทุกคนอยากได้เท่าไหร่ก็สามารถไปปั๊มได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไม่มีอะไรมากแค่มาบอกโค้ดเฉยๆบ๊ายบายครับผม